ทำไมการนั่งสมาธิทำให้หลายๆคนหายป่วยเนาะ และก็ชีวิตดีขึ้น เพราะสมาธินี้มัน ถ้าเราเจริญสมาธิ มันเป็นการรักษาจิตมันเป็นการทำให้จิตมันมีกำลังขึ้นมา อย่าลืมว่าจิตผู้ใดที่ฝึกฝนจนตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยมันจะเป็นทิพย์นะที่นอนทิพย์ที่นั่งทิพย์ที่เดินทิพย์ ที่ยืนทิพย์ ถ้าทรงฌานอยู่เจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ มันเป็นการฟอกของเสียฟอกธาตุฟอกขันธ์ในขณะที่เรารู้ลมรู้ลมเนี่ยหน้าตามันจะผ่องใส โรคบางอย่างที่มันไม่หนักหนาสาหัสจริงๆมันจะหายหรือโรคบางโรคนี่มันหายได้เลย ถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสจริงๆอานาปานสติรู้ ได้เลยว่าบุคคลใดที่ทำอานาปานสติในการเจริญสมาธิดูลมหายใจเข้าออกบ่อยๆมันจะไม่ค่อยเป็นหวัดสังเกตดูนะ ไม่ค่อยเป็นหวัดถึงแม้ว่าเป็นหวัดอยู่เดินลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกไปไปมาหายหมด หวัดหายเลยนะ เนี่ยอาตมาเห็นเลยว่าโอ้ ถ้าเราดูลมหายใจดี เราเคยนั่งตอนที่เราเป็นหวัด นั่งสมาธิดูลมหายใจดูไปดูมาน้ำมูกหายหมดเลย จากมันไอจากมันโอ้ยหยดปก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 ลงดูไปดูมา พอธาตุสี่ มันเริ่มระงับลงด้วยการปรับลมหายใจนี่ มันก็จะทำให้หวัดนั้นมันระงับลงไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้หายป่วยได้ก็คือจิตใจมันชนะ จิตใจมันยอมรับได้ใครก็ตามนะถ้าป่วยอยู่ พยายามฝึกจิตใจให้มันยอมรับกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้ จิตใจดีมีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะนะอาตมาบอกเลย มันเนื่องกันนะจิตใจนี่เนื่องกันนะ จิตใจไม่ดีมันก็จะทำให้พลังงานภายในกายเนี่ย พลังงานของธาตุภายในกายนี่ ทำงานไม่สมดุล อย่างเช่นว่าจิตใจมันหมกมุ่นอยู่กับความโกรธนี่โอ้ยหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะ ตัวร้อน อยู่ๆก็เป็นไข้ขึ้นมาอยู่ๆก็ปวดหัวขึ้นมานั้นถ้าใครอยู่กับโทสะสังเกตดูนะ เคยโกรธคนไหมอุ้ยตัวร้อนเข้าเลยนะเห็นเห็นเลยนะ แล้วก็อ่อนเพลียเข้าเลย อ่อนเพลียเข้าเลยอาตมาก็เลยเห็นว่าโอ้จิตใจ มันอาศัยกายมันเนื่องกัน ใจป่วย ป่วยมากๆมันก็จะทำให้ธาตุระบบธาตุในกายของเรา มันทำงานแบบไม่สมดุลกัน มันก็เลยทำให้บุคคลนั้น ป่วยหรือโทรมลงไปได้ โทรมลงไปได้นะถ้าจิตใจหมกมุ่นอยู่กับราคะโทสะโมหะ นี่การฝึกสมาธิมันจึงเป็นการระงับราคะโทสะโมหะ ถึงแม้ว่ามันจะละไม่ได้เด็ดขาดแต่มันเป็นการฝึกระงับ กิเลสเหล่านั้น เห็นไหม ฝึกระงับกิเลส เมื่อใดใครฝึกเป็นบ่อยๆฝึกสติฝึกสมาธิบ่อยๆจนกระทั่งมันอยู่กับปัจจุบันได้ มันจะมีออร่ามีความผ่องใสอยู่ในตัวของมัน มองไปถึงแม้ว่าผิวดำมันก็ออร่านะอาตมาบอกให้เลยถ้าใคร อยู่กับปัจจุบัน พระสงฆ์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลท่านถามกัน โอ้ท่านผู้เจริญ ผิวพรรณหน้าตาท่านผ่องใสยิ่งนัก ท่านอยู่กับวิหารธรรมอันใดหรือ โอ้เราอยู่กับวิหารธรรมคือปัจจุบันธรรม คือปัจจุบัน จิตไม่อาลัยถึงอดีตไม่วิตกกังวลถึงอนาคต เห็นไหม ท่านอยู่กับปัจจุบันนะโยม ถ้าใครอยู่กับปัจจุบันได้หน้าตามันจะ ไม่เครียด ส่วนมากคนมันเครียดเพราะโอ้เรื่องราวที่มันผ่านมามาวิตกกังวลใช่ไหม เอามาอาลัยอาวรณ์ใช่ไหม เรื่องราวที่มันยังไม่เกิดอยู่โอ้ยเอาแล้วกูจะทำยังไงนอนก่ายหน้าผาก นึกคิดเศร้าหมอง เครียด บางคนถึงกับเป็นโรคเครียดโรคประสาทไปเลยเพราะมันวิตกกังวล วิตกกังวลถึงเรื่องอยากมีอยากร่ำอยากรวยอยากดีอยากเด่น มันก็เลยทำให้ระบบ จิตที่มัน หมกมุ่นอยู่กับกิเลสตัณหาเหล่านั้นมันก็จะทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมลงไปด้วยนะ เห็นไหมเหตุที่ทำให้อายุยืน หนึ่งในนั้นก็คือ เป็นผู้มีจิตใจดุจดังพรหม ถ้าอยากอายุยืนโยมต้องมีเมตตานะ อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปเครียดใครเพราะว่าถ้ามีโทสะบ่อยๆมัน จะทำให้ระบบร่างกายรวน ถ้าใครมีเมตตาจิตนะมีเมตตาพรหมวิหารเนี่ย มันจะทำให้อายุยืน เพราะพรหมนะพรหมเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าอายุยืนนะ ถ้าท่าน มนุษย์สัพพรหมโยเนี่ย กลายเป็นมนุษย์ใจเป็นพรหมเนี่ย แน่นอนว่า ท่านเนี่ยจะอายุยืนแน่นอน อายุยืนเหมือนกับพรหมนะ ไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยป่วย เพราะมีจิตใจดุจดังพรหม พระพุทธเจ้าท่านว่านะ ถ้าอยากอายุยืนให้มีจิตใจดุจดังพรหม ดุจดังพรหมอะไร จิตใจของพรหมก็คือเมตตาพรหมวิหารนั่นเอง สูตรง่ายๆ เมตตาพรหมวิหารไม่ไปโกรธไม่ไปเกลียดใครนะ ถ้ามีเมตตาจริงๆนะโยม ถ้าไม่ไปโกรธไปเกลียดใครระบบร่างกายมันก็สบายสบายรีแลกซ์ใช่ไหม ไม่เครียด ไม่โกรธ ถ้าโกรธเนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟมันจะลุกโพลงขึ้นมา มันจะทำให้ร่างกายนี่ร้อน ร้อนระอุปวดหัวเลยนะ นอนก็ไม่อยากหลับ เครียด ตึง ปวดหัว เนี่ย คนที่ฝึกสมาธิ ฝึกระงับอารมณ์ ฝึกระงับกิเลส ฝึกมีสติอย่างเงี้ย มันจึงเหนือสิ่งเหล่านี้ มันจะร่างกายบางทีมันป่วยเรื่องโรคที่เล็กๆน้อยๆ มันสามารถพอบำบัดได้ในเรื่องของการนั่งสมาธิ ในเรื่องของการทำจิตให้ตั้งมั่น บางโรคบางโรคมันหายเลย ยกเว้นว่าโรคนั้นจะเป็นโรคที่มันเกิดจากกรรมหนักจริงๆ